พลังงานมหาศาลบนโลก และวิธีปรับตัวให้เข้ากันกับพวกมัน The Creator ถ่ายทอดโดย Daniel Scranton พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ พวกเราคือ The Creator พวกเราเป็นกลุ่มรวมของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกายเนื้อในมิติที่ สิบสอง และพวกเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ พวกเราสังเกตเห็นว่ามีพลังงานจำนวนมากลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศของพวกคุณ และพวกเราก็ตระหนักถึงพวกคุณที่ไวต่อพลังงาน พวกเราสังเกตเห็นว่าพวกคุณมีช่วงเวลาที่ท้าทายในการนอนหลับ หรือต้องการนอนหลับมากขึ้น และพวกเรารับรู้ว่าพวกคุณบางคนไม่อนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนมากพอ ผ่อนคลายมากพอ และปล่อยให้พลังงานที่อยู่กับพวกคุณเข้ามา พวกเราต้องการให้พวกคุณรู้ว่ามีความสำคัญกับระดับความชุ่มชื้นของร่างกายคุณ เกี่ยวกับปริมาณของพลังงานเหล่านี้ ที่คุณสามารถลงสู่ร่างกายของคุณได้ และพวกเรายังต้องการให้พวกคุณรู้ว่ายังมีวิธีอื่นๆที่คุณมีการปรับตัวให้เข้ากับพลังงานความถี่สูง ออกไปสัมผัสธรรมชาติให้มากขึ้น แช่ตัวในน้ำบ่อยขึ้น และให้เวลากับตัวเองมากมายในการทำสมาธิ ไตร่ตรอง เพลิดเพลินกับชีวิต คุณได้สร้างชีวิตของคุณ ไม่ใช่แค่เป็นโอกาสสำหรับคุณที่จะเติบโต แต่ยังเป็นโอกาสสำหรับคุณที่จะได้สัมผัสกับความรักและความสุข ดังนั้นพวกเราขอแนะนำให้คุณทำในสิ่งที่คุณรัก และเพลิดเพลินกับสิ่งที่คุณกำลังทำให้ดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คุณยังต้องการให้ความสนใจกับแรงกระตุ้นภายใน แรงผลักดันเหล่านั้นมากขึ้น คุณต้องการทำตามหัวใจของคุณ เพื่อให้คุณอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม ในการรักและรวบรวมพลังงานที่พร้อมให้คุณ ตอนนี้เมื่อคุณปรับตัวให้เข้ากับพลังงานที่อยู่กับคุณ คุณจะมีโอกาสได้รับมากขึ้น และคุณยังสามารถระบุได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า พลังงานประเภทใดที่คุณต้องการรับ และทำไม บางทีคุณอาจต้องการแนวคิดที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับบางสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือบางทีคุณอาจต้องการเข้าถึงข้อมูลชีวิตในอดีตหรือของประทานทางจิตวิญญาณของคุณมากขึ้น ทำงานร่วมกับพลังงานเหล่านี้ที่อยู่กับคุณ รู้ว่าพวกพวกมัน อยู่รอบตัวคุณ และพลังงานส่วนใหญ่ที่มีอยู่บนโลกในตอนนี้เป็นพลังงานบวก พวกมันคือการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น พวกมันคือการรวมเข้าด้วยกัน คุณไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกลัว ด้วยการเปิดใจรับสิ่งที่พร้อมให้คุณ เพราะคุณกำลังดำเนินการด้วยความถี่ที่สูงขึ้นอยู่แล้ว คุณกำลังว่ายอยู่ในทะเลแห่งพลังงานที่เป็นประโยชน์ ซึ่งมีไว้เพื่อนำคุณไปสู่ระดับจิตสำนึกต่อไป และพวกคุณที่ได้รับข้อความนี้ก็พร้อมที่จะรับพลังงานความถี่สูงเช่นกัน แต่บางครั้งคุณแค่ต้องการการเตือนความจำว่าพวกมันอยู่ที่นั่นแหละ พร้อมที่จะให้คุณ และจะมีพลังงานมากขึ้นสำหรับคุณทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดรับในตอนนี้ หรือจะเปิดรับในภายหลัง สิ่งเก่าและเสื่อมสภาพ สิ่งที่ไม่ให้บริการคุณอีกต่อไป กำลังจะหายไป คุณกำลังก้าวข้ามมัน พลังงานเหล่านั้นกำลังมีเส้นทางของตัวเองเช่นกัน และจะสามารถรู้จักตัวเองได้มากขึ้น ว่าพวกเขาเป็นใครอย่างแท้จริง ในฐานะความรักของแหล่งกำเนิด ดังนั้น จงให้โอกาสตัวเองอย่างน้อยวันละครั้ง เพื่อผ่อนคลายในพลังงานที่อยู่กับคุณ และรับพวกมัน เพื่อให้พวกมันสามารถหลอมรวมและเพื่อให้คุณสามารถใช้พวกมันในการสร้างสิ่งที่คุณต้องการ สร้างบนโลกที่สวยงามของคุณ พวกเราคือ The Creator และพวกเรารักคุณมาก